อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับอยู่กับคนอนะ ใช่ ผมผมเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ก็เสียงจะเป็นมานี่เราคนมันจะมีอย่างเงี้ยบ้างอ่ะเข้าใจปะอ่า อันนี้เรามาดูเอมม่ากันดีกว่าคน จะมีทั้งหมดสามร่างนะ ผมทำร่างสามไว้เรียบร้อยละ ชื่อภาษาอังกฤษจะเป็นเฮลเอมม่าประมาณนี้ทุกคนเฮลมา นี่ร่างสามร่างหนึ่งร่างสองมีความสามารถก็คือ อืม เรียกว่าไง ตีเข้าทุกสายเลยนะครับ ตีแบบเข้า มีผลกับทุกสายเลย เช่นตัวสีแดงก็จะเข้าตัวสีแดง มีผลกับตัวสีแดง เช่นลด damage จะเข้ากับตัวสีแดง ตามที่มันเรืองแสงอย่างนี้ขึ้นนะครับ ตามที่มันเรืองแสง มาดูร่างสามกัน ร่างสามจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะ ความสามารถจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมา อืม ก็เพิ่มมาหลายคนแป๊บนึงนะ จะเพิ่มหยุดเวลาไม่ได้กับ จะห้ามหยุดเวลานะ ตรงนี้กับ ห้ามห้าม warp นะ ตัว warp ก็คือแบบพวกเอเลี่ยนนะ เอเลี่ยนติดดาวนะทุกคนจะเจอหลังจาก เล่นไอ ด่าน บทที่สองของเอเลี่ยนจบอะ่ะ มันจะมีไม่ก็บทแรกนะ มันจะไปเจอแบบ เป็นตัวเรียกว่าไง เอเลี่ยนติดดาวมันคือแบบขั้นบัญชาการเอเลี่ยนโหดขึ้นอ่ะ มันสามารถ warp ลงมาข้างหลังมันก็ มันก็พุ่งมาตีเราได้พุ่งมาตีบ้านเราเราเขาลวงก็ได้เลยอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีตัวกัน ถ้าไม่มีตัวกันมันก็จะแบบ มันก็จะทะลวงฆ่าบ้านเราตายเลยทีเดียว ใช่ อันนี้เป็นตัวบล็อก warp ก็คือไม่สามารถโดน warp ได้ แล้วก็ไอ้ที่เป็นมีกรอบสีสีทองเนี่ยก็คือ เรียกว่าพรสวรรค์นะ ซึ่งต้องแลกตัวละครเอาเงินมาซื้อ เอาเงิน เอาเงินมาซื้อ ใช่ ไม่ใช่ เอ็ก พี นะ มันจะเป็นแบบเรียกว่า เรียกว่าไงอะ เอ็น พี อ่ะ ก็คือแบบค่าเงินย่อยตัวละคร สิบห้าจะซื้อได้หนึ่งขั้น จะมีทั้งหมดสิบขั้นส่วนใหญ่ แต่จะมีเรื่องปลดล็อก ปลดล็อก เรียกว่าไงอ่ะ ปลดล็อกพรสวรรค์ด้วย แล้วก็ต้องอัพ อัพให้มันโหดขึ้นอีก ก็เปลืองเงินพอเปลืองตัวละคร เปลือง กว่าจะครบ เหลือตังค์ก็เปลืองพอสมควรเพราะว่า อืม ตัวแรย่อยได้แค่ห้า อันนี้ใช้ทีนึงสิบห้า มีสิบขั้น พอถึงขั้นห้าก็จะเปลี่ยนเป็นทีละยี่สิบนะ ตัวตัว super rare ก็ได้ได้สิบห้า ตัว legend rare ได้ร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว แล้วก็ตัว uber rare จะได้แค่ห้าสิบนะ เอ็น พี อ่ะ ก็คืออัพได้แค่สามรอบมันแหละ ห้าห้าไม่ห้าหนึ่งห้านะ แต่ถ้าสองแต่ห้าถึงหกห้าถึงสิบอ่ะ ไม่สี่ห้าห้าห้าถึงสิบนี่แหละ เออ ก็จะได้แค่ห้ารอบ ไม่ไม่ก็ดี ไม่ดีก็จะได้แค่สองรอบ เนี่ย อันนี้อัพ อันนี้ต้องปลดล็อกประมาณ น่าจะปลดล็อก ต้องปลดล็อกรอบแรกจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่แล้วก็ตอนจากนั้นก็อัพ อันนี้ปลดล็อกตัวนี้มันลดความลดเรียกว่าไงนะลด damage อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเรากดปลดล็อกใช่ไหมเราเติมเข้าไปอ่ะมันจะลด damage ได้ดีขึ้นมันจะแบบติดง่ายขึ้นอ่ะก็คือตอนนี้เต็มสิบเลยใช่ปะอันนี้ระดับสิบแล้วแบบ โอกาสที่จะลด damage สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ย แล้วมันตีหี่เงี้ยก็โดนง่ายแล้วก็โดนทุกตัวเนี่ย แล้วก็มี wave นะทุกคนเนี่ยสมมติยืนซ้อนหลังกันใช่ไหมมีกี่ตัวมัน มีกี่ตัวใช่ไหมโดนโดนทีถ้าเกิดมันจะมีโอกาสปล่อยปล่อยคลื่นออกมาแล้วคลื่นลด damage wave ทีทีรัวๆเงี้ย ลด damage รัวๆห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ใช่แล้วตัวนี้เลือดประมาณน่าจะหนาอยู่ น่าจะสักแสนห้า แล้วก็มีหยุดคำแล้วก็มีต้านคำสาปก็คือ อันนี้เป็นใช้เงินซื้ออีกแล้วใช้เงินย่อยตัวละครใช้ตั้งร้อยหนึ่งก็คือ Uber เลยแสง Uber rare สองตัวนะ เออ บอกอันนี้ทำให้ไม่โดนคำสาปได้ใครสงสัยว่าคำสาปคืออะไรนั้นเดี๋ยวก็คือแบบ มีตัวสายหนึ่งเรียกว่าซากวัตถุนะอันนั้น เนี่ยใช่ มันจะเจอด่านหลังๆเลยนะหลังจากหลังจากเราจบด่านสีเหลืองอ่ะในด่านตำนานอ่ะ ก็คือจะเจอตัวตัวเนี้ย แบบว่า พอเราตีพอพอมันมาโดนเราใช่ปะ มันมีโอกาสที่จะแบบ เรียกว่าโดนติดคำสาปแล้วคำสาปเนี่ยมันจะทำให้ เรียกว่าไงทำให้ สมมุติเรามีหยุดเวลาใช่ไหมตัวไหนหยุดเวลาได้โดนคำสาปปุ๊บโดนคำสาปห้าวิถ้าไม่มีต้านคำสาปใช่ไหมจะหยุดเวลาไม่ได้หยุดเวลาครับจะไม่มีผลสถานะเช่นทุกอย่างจะหายหมดเลย เช่นแบบเราเราซื้อบัฟป้องเพิ่มเลือดมาใช่ปะใช้เงินใช้เงินย่อยตัวละครน่ะก็จะไม่ <laughs> ก็จะไม่มีผลหยุดเวลาก็ใช้ไม่ได้นะใช่เลยต้องมีไว้เพราะว่าไม่ใช่ลุยด่านหลังๆของคนใช้ร้อยหนึ่งนะ Uber อะไรสองตัวแล้วก็หยุดคลื่นอันนี้มีเหมือนกันทุกร่าง อีกฝั่งปล่อยคลื่นมาใช่ไหมทุกคนมันจะแบบทะลวงทะลวงตัวโดนทุกตัวอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใช้หยุดคลื่นได้แบบ โดนมันมันจะหยุดแล้วก็มันจะไม่ทะลุไปเลย ไม่มีตัวไหนโดนคลื่นเลยแหละห้ามยืนยืนอยู่แถบหน้าเลยห้ามยืนอยู่ตรง ถ้าแบบอีกฝั่งปล่อยคลื่นมาคลื่นจะไม่ทะลุ แล้วก็ตีพื้นที่คือตีโดนทุกตัว แล้วก็ตีทั้งหมดคือตีโดนข้างหลังเนี่ยเหมือนตอนนี้ข้างหน้าเห็นป่ะทุกคน แล้วก็เพิ่มมีเพิ่ม เอช พี อะไรก็ ก็คือแบบอืม อ่ะเดี๋ยวผมไปหาก่อน เจมี่จะมาเพิ่งได้มาเมื่อวานทุกคน ผมแล้วไม่มีตังค์ เนี่ยอันนี้จะเป็น เอ็น พี นะ เอ็น พี คือเงินย่อยตัวละคร เนี่ยอันนี้บัฟป้องกันนู่น อะไรวะ คำนึงคนใครไปหยิบแต่หน้าบ้านนั้นนะ เออ งงกันทุกคนเออก็คนก่อสร้างมันก็บีบแตรอัดหน้ากันทำไมเนี่ย เออ กลับมาที่ buff ป้องกันอะ หรือเราจะย่อยจากตัวละครจากตัวแมวธรรมดาก็ได้ ก็คือแบบไอแมวธรรมดาที่เรามีตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ ก่อนที่จะตัวก่อนที่จะสุ่มกาชา ก่อนที่จะสุ่มกาชาฮองได้นะ จะได้แค่ตัวละหนึ่ง ถ้าเกิดได้แค่ตัวละหนึ่ง ก็คือก่อนที่เราจะความจริงน่ะ คนอาจจะสงสัยก็คือแบบ ทำไมทำไมเอ้าทำไมผมได้ Uber ได้แค่ยี่ห้าเองพี่ ก็คือแบบว่า เราต้องผ่านด่านพระเจ้าเมผ่านด่านอวกาศนะ ด่านอวกาศแบบ ที่เป็นเอเลี่ยนพวกเอเลี่ยนบัญชาการเนี่ย ระดับ chapter สามคือ chapter สุดท้ายก่อน แล้วมันจะจากนั้นมันก็จะคูณเบิ้ล เอ็น พี ให้อ่ะ ก็คือแบบเราจะได้ เอ็น พี เยอะขึ้นง่ายขึ้นนะแต่แต่ได้ง่ายไปอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็จะได้ทีเรื่อง ยากเอาเรื่องนะ ต้องทำนานแหละ แต่บางครั้งก็เหลือเยอะก็จะไม่รู้จะทำอะไรละ เอ็ม พี อ่ะ แล้วก็ buff โจมตีก็คือเพิ่ม damage เอง อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้กระดานปกติ อันนี้ที่ดีสุดของผมเนี่ย แต่ผมไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้เอ็มมาแล้ว ให้ตัวไหนดีวะ ให้แมวสลามกันแล้ว ไม่อยากเอาตัวอื่นออก เรามาเล่นกระดานไหนดีล่ะ อืม ไอไอด่านอันนี้ผมยังไม่ผ่านบอสสุกติสู้ไม่ตายสักที โหดไปไหนไม่รู้ ผมก็มีตัวนะแต่มันแบบเวลมันน้อยมันไม่รู้เหมือนกันอะ หัวร้อนอยู่ไม่ได้หัวร้อนแต่แบบเออไม่รู้จะผ่านไหม แล้วก็ข้างล่างอันนี้ผมเคลียร์มาแล้ว พอโหดเอาเรื่อง ทันมาราธอนสามวันรวดทุกคน ใช่ อ่ะเอาด่านไหนเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ยากอยู่นะอันนั้น เราลองเล่นเรื่องด่านนี้ไม่ดีกว่า กฎแห่งแดนเถื่อนไหนดูดิ เล่นขนาดเดียวพอ อ่ะด่านนี้ก็ได้ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าเอ็มม่าเป็นไง อันนี้ผมใช้โฟโนราชาโฟโนโฟโนสีดำกับแคสลี่คู่กัน ผมเพิ่งคิดไอเดียได้ ผมแนะนำให้อัพเวลเลเวลข้างๆเนี่ย เอาแค่รอบเดียวพอ มันเปลืองตังค์คน แต่มันจะเดิน มันเราจะเสกตัวหนึ่งได้ตัวเสก Uber ได้ตัวนึงก่อนพอดี โอ้ยหมารับยังไม่ตายทีวะ น่าจะตายแหละแป๊บหนึ่ง เฮ้ย แป๊บทุกคน บ้านระเบิด บ้านระเบิดแล้วมั้งเนี่ย โอเคเอาใหม่ทุกคน เออ แต่ตัวแต่ตัวแชปสองมงกุฎเนี่ยมันจะอุดมันจะอึดขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน จากนั้นซีซั่นจากนั้นมงกุฎสามมันจะอุดอึดไม่ใช่อุดมันอึดขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งตัวเนี่ยแล้วแต่ chapter แล้วแต่ แล้วแต่ chapter เหมือนกันอะหมายถึงแบบ chapter ใหญ่อะ งงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันอึดขึ้นมากๆเลยมันตีแรงขึ้นด้วย ค่าทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดอะ หมายถึงค่าโจมตีนะ ค่าโจมตีค่าเลือดอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย เร็ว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  ซูเปอร์ไอดอลโปรเวอร์ชวงต้องไม่มีเตทิน โอเคเราระเบิดบ้านกันทุกคนหมีมาตีไม่เข้าหรอก โอ้ยหมีมันตีแรงนะ โอเคหมาดำตายแล้วควรเสกตัวไหนไปดี เออส่งเอม่าไปก็ได้ แต่อย่าให้มันไอหมีมันมุดดินขาดโอ้ยไม่ทันแล้วมันมุดดินไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูคนมันตีไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะน่ะ โอ้ยโดนตีบ้านตีโดนบ้านอีก เบรอ นี่แหละคนผมผมเล่นด่านนู้นเท่าไหร่ว่ามันยากผมยังไม่ยังไม่ไต่อะเล่นแค่รอบเดียวพอเล่นแค่มงด่านเดียวมงกุฎเดียวก็พอละ เอาจะได้รีวิวด่านไหนวะน่ะ ไม่ได้เอาแมวสลามไปมันก็เล่นยากนะคนเอ็มม่าเอ็มม่าผมผมให้ เอ บวกกันฮะมันก็ตัวมันก็เก่งแต่แต่ว่ายังไม่ใช่ที่สุดของทีมผม อืม เอาเป็นว่ารีวิวแค่นี้ดีกว่าใช่ คุณก็เข้าใจความสามารถแล้วผมอธิบายสวัสดีครับ